สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ToToGoInter นะครับ มาวันนี้มาเล่นโหมดต่อไปที่ค้างคากันไว้นะครับ โหมดอะไรวะจะไม่ได้เหมือนกัน มาเรามาดูกัน จากที่คราวที่แล้วที่เล่นไปเป็นโหมดแรกนะครับ จำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะว่าโหมดอะไร นี่เมื่อวานก็เพิ่งเล่น เพิ่งเล่นนี่แหละ ก็ลืมไปแล้วว่าจะมาพูดว่าโหมดอะไร เดี๋ยวให้อ่านให้ฟังใหม่แล้วกันเนาะ มา ตอนนี้เลเวลยี่สิบห้าแล้ว นี่นะครับ Play Classic นะครับ โหมดแรกที่เล่นไปนะครับ เป็น อะไรวะ Attrition อย่างงี้มั้ยเออ มา วันนี้เราจะมาเล่นโหมดที่สองกันนะครับ เป็น Last Titan Standing นะครับ Everyone start in Titan ทุกคนจะเริ่มด้วยการมี Titan นะครับ แล้วก็อีกฝั่งก็เหมือนกัน อ๋อ อะไรอ่ะ อะไรวะ อีกทีมก็จะมีไททันเหมือนกัน ก็คือแข่ง แข่งกันไททันกัน แข่งไททันรบกันนี่แหละครับ แล้วก็ There is no respawn เฮ้ย ไททันเกิดใหม่ไม่ได้ คืออะไรอ่ะ ไม่รู้ ลุย มา Connecting โอ้โห ไม่กล้าเลย เห็นละป๊อตเลยเนี่ยดู กดรีบรอแล้วเนี่ย กดรีบรอแล้วเนี่ย แปดสิบสองวิ โอ้ชิต เราก็ต้องใช้ความสามารถของเกรียนนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีไก่มา มีไก่มา ไก่เลเวลสิบสี่กับเลเวลห้านะครับ แต่ที่เหลือนี่มหาโหดเลยนะครับ เรามาปรับปรุงไททันกันดีกว่า ตอนนี้ผมมีไททันให้เลือกปรับได้สี่ตัวนะครับ ก็มาปรับอันนี้ก่อน เอ่อ primary weapon นะครับ เปลี่ยนปืน quad quad rocket อันนี้แหละ อันเดิมนี่หว่า เอ่อ tactical ใช้เป็นควันชอบ ผมชอบควันมากเลย missile เป็น missile ติดตามแล้วกัน โอเค นี่ auto reject โอเค เซตไว้เรียบร้อยแล้ว เบื้องต้นผมก็เซตไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวที่ผมจะใช้อาจจะเป็น ตัวไหนดีวะ ตัวที่หนึ่ง แล้วก็ ตัวที่หนึ่งแล้วก็ตัวที่สองนะครับที่ที่ผมจะใช้ หนึ่งและสอง โอเคเฮ้ยโอ้โหแล้วดู โอ้โหห้าต่อสามคนนะครับ แล้วมาเล่นด่านนี้ด้วยโอ้โหด่านนี้ ไม่รู้อะไรพอเล่นด่านนี้แล้ว frame rate ตกตลอด ยังไงมาดูกัน กินน้ำก่อนนะครับ ด่านเขาอ่านว่าอะไรนะลากูนปะ เออลากูน Last Titan Standing เราอยู่ฝั่ง ไอ เอ็ม ซี ถ้า เอ เอ็ม ซี นี่ The Walking Dead เลยเนี่ย จะตลกไปไหน จะบ้าเหรออ่าเราเล่น Pilot ที่สามนะครับ ไททัน เอาเป็นไททันที่หนึ่งแล้วกัน ลุย เอ้ยเลือกการ์ดก่อน นี่ Super Charger เฮ้ย
Damage core online.
ลุย เราจะไม่บวกนะครับเรามีน้อยกว่า เราต้องดูเชิงกันนะครับ ไหนวะมันอยู่ไหนกัน อย่างนะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ยังไม่เห็นวิแววไททันอีกฝั่งเลย มันอยู่ไหนกันล่ะมีตั้งห้าคนไม่ออกมาบุกเลยอะอะไรวะ ป๊อต ปล่อยสามคนลุยได้ไงต้องไม่ลุยดิ เฮ้ยมันมาตุ๋ยแล้วเหรอ เฮ้ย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  นี่ครับเทคนิคนะครับเปิดควันแล้วก็หลบไปนะครับ เฮ้ย
Damage core online. Damage core active.
เฮ้
Now have increased damage output.
ยต่อยแม่งเลยต่อยแม่งเลย ต่อยแม่งเลยต่อยดิเอาดิต่อยแม่งเลยเอาดิต่อยแม่งเลย
Warning, threat level high. Damage core offline.
โอ้โหปล่อยควันแล้วก็บวกครับปล่อยควันแล้วบวกครับจังหวะนี้ หันหลังแล้ววิ่งครับ
Warning, multiple titans engaging.
ยิงแม่งเลยหุ่นยนต์ เท่านั้นแหละระเบิดแล้วไททันมัน โอเคจัดการได้แล้วครับหนึ่งตัวตัวต่อไปนะครับ เราใช้เทคนิคขั้นสูงหน่อยนะครับ แดชแล้วครับหลบนะครับมันกำลังใช้บาเรียอยู่นะครับ นี่ครับโอ้อีเจกอีเจกอีเจกโอเค ลาวลูส อ้าว อ๋อเขาเล่นกันอย่างนี้เหรอครับ อ๋อ ทั้งทีมทุกคนจะเป็นไททันหมดเลยนะครับ ก็คือเหมือนเล่นทีมทีมแมท ทุกคนมีไททันแล้วถ้าไททันตายก็คือจบครับ ถือว่าแพ้นะครับตานั้น แล้วดูสิ ดูฝั่งเราสิ แล้วดูฝั่งมันดิ บัตโถ สู้ไงวะ คนมันเยอะกว่า ผมฆ่าไปคนเดียวนะครับเมื่อกี้ อ๋อ เจอแล้วครับเจอแล้วครับมันมาตุยเราอีกแล้วครับ ไอพวกนี้ชอบเข้าข้างหลังเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึง เดี๋ยวมึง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 
Titan is attacking you.
โอ้ยแม่งสะท้อนกลับ หลบสิวะ เออ โอ้ยนึกว่าทีมเดียวกัน นึกว่าศัตรู
Warning, multiple threats attacking.
ลุมครับเราต้องมาลุมตัวนี้ก่อนนะครับ
Critical damage, take evasive action.
ต่อยแม่งเลย อยู่ไหนวะ
Caution, you are outnumbered three to one.
โว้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 เยอะเยอะเยอะ
Damage out.
ถอยก่อนถอยก่อนเยอะครับเยอะครับถอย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 ไม่ดีไม่ดีไม่ดี มีสัตว์เรามามีสัตว์เรามาแล้ว โอ้ยแม่ง
Critical damage. Offline.
จะพังแล้วครับคุณเรา มีคนมาตุ๋ยด้วยอ่ะ ทำลายคุณมันคุณมันจะมาระเบิดใส่เรานะครับ หนีก่อนครับหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนคุณมันจะได้พัง โอ้นี่ครับโอเค ฆ่าไปสามหุ่นแล้ว
Severe reactor damage sustained.
โอ้ย ลาวลูสครับ อะไรกันเนี่ย ดูทีมผม ผมฆ่าอยู่คนเดียวครับ เฮ้ย มาตาต่อไป ชนะยังไงเนี่ยดูแล้วดูอีกฝั่ง จุติกันมาหมดแล้วอะ จบกันไปหลายรอบแล้วนะน่ะสองรอบ มันต้องช่วยกันน่ะแล้วดูดิมันจะเป็นมันเล่นเป็นมันเล่นเป็นไหมเนี่ยมันอยู่ทางนี้ มันไปทางนั้นมันเดินไม่ได้ เออเราก็ไปช่วยคนเป็นดีกว่า โอ้มองไม่เห็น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 
Damage core activated. You now have increased damage output.
โอ้โห
Warning, health
โอ้โห
low.
โอ้โห
Caution. Warning, core reactor overload.
เอาละครับขึ้นไททันนะครับ จัดการมัน ตากุละ โอ้ยโดนเหยียบ <laughs> เออเราดูดิ สู้ยังไงเนี่ย ดูสปอนเน็กลาวเนาะ เออมันกระโดดยิงไททัน ปัดโถแล้วมันจะจบยังไงเนี่ย เล่นกี่ตาจบเนี่ย แพ้แล้วสาม โอเคครับ สามตามันชนะเราสามตาเลยแล้วดู ผมฆ่าอยู่คนเดียวอะ ยังไม่จบอ่ะ ยังไม่จบไม่จบก็ลุยต่อ แต่ถ้า last standing อ๋อสลับฝั่งใช่ไหม อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว มาให้เราสลับฝั่งนะครับ โอ้ยฝั่งเก่งว่ะ มาครับเราต้องมาช่วยกันนะครับ โอ้โห ยิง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 
Warning, multiple Titans engaging.
ยิง บวกนะครับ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 ผมใส่บวกอยู่แล้วครับ
Warning, threat level high.
ใส่บวกอยู่แล้ว นะครับ โอ้โหโอ้โห
Caution,
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
warning, reactor unstable. Eject, eject, eject.
อีเจกนะครับอีเจอีเจอีเจ โอ้โห ยากมากเลยอ่ะ โอ้โห ตายละ อะไรเนี่ยทีมเราเนี่ย ผมผิดหรือเปล่าครับว่าเนี่ยไม่ไม่ไม่ไปอยู่กับทีม ก็ดูมันดิ ยืนเป็นเป้านิ่งตรงกลางเลยดูดิไม่มีที่หลบเลยเลยอ่ะ อืม อืม อ๋อ ไปสิครับไปฆ่าคนสิครับ แพ้แแล้ว
We are terminating this mission effective immediately.
Defeat ที่หนึ่ง ไม่ได้น่าภูมิใจเลยที่หนึ่งเอาแพ้ โอเค จบสักที เปลี่ยนทีมครับอย่างนี้ไม่ไหว เห็นแมวแต่แรกแล้วอะไม่น่าเลย ไปแล้วครับ รีบก่อนนะครับ ไปหาทีมใหม่ ทีมนี้ไม่เพิ่มครับ ใช้ได้เนี่ย Last Titan Standing อ้าว ออกมาหมดเลยเหรอ โอเค หาห้องใหม่นะครับ ห้องนี้โอเค ค่อยน่าเล่นหน่อย นี่อยู่กับเทพ จบไปห้าครั้งแล้วนะครับเนี่ย ไม่ใช่จบดิเล่นตันไปห้าครั้งแล้ว ตันไปสาม ตันไปสี่ โอเค มีติ่งห้อยมา โอเคครับ เจ๋งนะครับ ตอนนี้ ไททัน โอเค ตัวนี้ปืนชาร์จ อันนี้ปืนบาสก้า First Auto Loader ตอนนี้เรามาเล่นตัวที่สองกันดีกว่า Your Titan Ghost Nuclear อ๋อโอเค เรามาเล่น เราให้มันใช้นิวเคลียร์ดีกว่า อ่านถูกป่าวะเนี่ย นิวเคลียร์ After you eject your Titan before change and D อ่านไม่ออกครับ โอเค เอาเป็นอันนี้แหละ ชอบ ถ้าจะไม่ผิดมันจะเป็นระเบิดมั้ง มั้งนะ ไม่แน่ใจ โอเค เปลี่ยนให้หมด โอเค ด่านนี้ ด่านเขื่อนมะเนี่ย เหมือนมีเขื่อนอยู่นะครับ กันน้ำ ใช่เขื่อนหรือเปล่าวะ ข้างในไม่ ทำไมในเขื่อนมีหมู่บ้านคนอยู่อะ หรือว่าเป็นโรงงาน ด่านนี้นะครับ Smuggle Cove <laughs> อ่านผิดอ่านถูกช่างมันนะครับ เราไม่แคร์ครับ จะมาฆ่าคน ปิงน้อยดีนะครับผมชอบ ฟึบมาเอาไททันตัวที่สองฟึบ เลือกการสักหน่อย เอาให้คนมาสนับสนุนเราหน่อยนะครับ โอเค อ้าวเฮ้ยด่านเดิมปะวะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยต้องไปกับเพื่อนดิเออมานี่มานี่
Warning, recovery recommended.
โอ้โห โอ้เกาะเสียเกาะแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
Damage core is offline and
ไหนวะ ใครมันยิงกู โอ้
Warning, regen.
โอ้
Warning, interior reactor damage sustained.
ระเบิดสิต้มนั่นแหละ ต่อไปเรามาล่าไททันกันนะครับ โอ้ เกือบตายอ่ะ อะไรวะไม่โดนเลยเหรอวะ เฮ้ยมันมาถึกจังอ่ะ เฮ้ยโอ้โห มันทำอะไรกูวะ ฮะ ยิงกูแค่นี้กูตายเลยเหรอ โอ้ my god ทีมเราตายไปสามสองนะครับ ทีมศัตรูไม่ตายเลยนะครับ โอ้โห ดูเดือดดูเดือด ดูเดือดดูเดือด อ๋อเหล็กหลุดเหล็กหลุด อ๋อพังพังพัง โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ โอ้ย โอ้โห แพ้ขาดเลย โอเคเอาใหม่ On standby อ้าวอีกฝั่ง เหลือสามคนนะครับได้เปรียบอย่างรุนแรง
Critical damage.
โอ้
Take cover.
โหผมอยู่ตรงกลางไปไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวพังเดี๋ยวพัง
A I mode engaged.
นี่มันมันได้ป่าวะแฮกได้ป่าวะ เฮ้ยแฮกได้เว้ย เอาวะเอาป้อมก่อน โอเคนะครับได้ป้อมนั้นหนึ่ง มา ต่อครับ
Control transferring to pilot.
โอเค ดีนะเนี่ยยึดป้อมได้งั้นผมยึดป้อมดีกว่า ยึดป้อมยึดป้อม ขึ้นไปยึดป้อมกันนะครับภารกิจ ยึดป้อมตรงนี้แหละทำเลดีมาก
Auto Titan engaging hostile enemy.
เอาดีเอาดี โอเคครับยึดป้อมแล้วครับ คุณอยู่ไหนคุณอยู่ไหน มา โอเค ได้ไม่เปรียบนะครับผมมีป้อม
A I offline.
นะครับ
Pilot mode engaged. Warning, excessive damage sustained. Damage core is offline and recharging. Warning, core reactor overload.
โว้ โว้ เฮ้ยเฮ้ยหายไปไหนวะ มาดิมึงมาดิมึงมาดิมึง ไปก่อนนะครับเฟิบอ้าวเฮ้ยไม่ขึ้น มันยิงกันตรงโน้นมันยิงกันตรงโน้น น้องมาช่วย โอ้โหชิบหาย มันยิงกูยังไงวะเนี่ย ยิงกูเหมือนผักปลาเลยนะ อ๋อมันยิงอีกคนอื่นอยู่แล้วมาโดนกูกูอยู่ข้างหลัง ปัดโท โอเค ตายสองครับฆ่าได้หนึ่ง ลาวิน โอเค โอ้โห ดูอีกฝั่ง เชดเด้ ไม่รู้ว่าวิ่งไปยึดป้อมอ่ะ
Engaging A I engaging guard mode.
ยึดป้อมมายึดยึดป้อมก่อนนะครับยึดป้อมก่อนนะครับจะเป็นผลดีแก่เรา
Auto Titan engaging enemy Titan.
โอเคครับยึดป้อม อ้าวพวกเราเหรอวะ แม่งยืนสะเด่นเลย ว้าว ยึดป้อมกันละ ยึดป้อมสิ เออ โอเค ดีครับ ยึดป้อม ป้อมจะได้เป็นของเรา ได้เปรียบนะครับ สร้างความได้เปรียบ สร้างความได้เปรียบด้วยการยึดป้อมนะครับ คุณเราพังแล้วเหรอวะ อื้อหือมากันเยอะเนี่ย โอ้โห อีตกใจ <laughs> แม่งลงคาตายคาตีนเลย อะไรกันเนี่ย โอ้ยไม่ได้ดูเลยตายยังไง โอ้ นี่เรามีป้อมอยู่ขอโทษ ป้อมของผมนะครับป้อมของผม เมืองเมืองมาไม่ดู อ้าวโหลแล้วอะตายสาม โหแย่ดูอีกฝั่ง เราไม่ยืนกันกลางขนาดนี้ เออ ตายโดนจอมเลยนะครับ เรา lose ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ตายสามแล้ว แต่ยังไงก็ต้องยึด switch side โอเค แต่ยังไงก็ต้องยึดป้อมอยู่ดีแหละ โอ้โห มันบอกอะไรกันวะ ไม่รู้อะเราจะไปยึดก่อนอะ อืมแม่งยืนบัง เฮ้ย ผมไม่รู้เลยนะครับผมจะยึดป้อมนะครับ ยึดป้อมเพื่อความได้เปรียบนะครับ นั่นแหละ ตี โอเค โอ้ย ไม่รู้ว่ากูจะไปยึดป้อม เอ้า โอ้มันเห็นกูด้วย อยู่กูเละเลย โอ้โห ไม่ไหวเลยตอนนี้ แล้วหุ่นไททันของผมล่ะ ยืนนิ่งเลย เออ โอ้ไม่รู้ว่าไททันยังอยู่ เห็นมันขึ้นรูปครีมนึกว่าเสียแล้ว มาแล้วครับฝั่งผมเหลือไททันอยู่สองตัวนะครับอีกฝั่งมีสี่ครับ โอ้โหโอ้โห โอ้ explosive
Auto Titan engaging enemy Titan.
ลุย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  ที่หนึ่งของฝั่งผมนะครับอยู่ไหนวะ
Warning. Auto Titan engaging.
แพ้ครับสามต่อหนึ่ง ตอนแรกนึกว่าทีมเราจะดีดูดิ มา
All units, we're getting destroyed out here.
ตรงนี้จะไม่ลงจากไททันละ
Do whatever it takes to turn it around.
ลุยตามเพื่อนละ โอ้โหโอ้โหโอ้โห หลบสิ หลบสิ หลบสิ
Warning.
หลบ สิ
Multiple Titans engaging. Warning. Multiple threats attacking. Warning. Reactor unstable.
โย่ พังจริงๆเร็ว พังเร็วจริงๆเลยไททันกู ว้าว ตายแล้วตายแล้วตายแล้วไททันไททันเหลือสองตัวฝั่งผม เหลือตัวเดียว โอ้โห เราเนี่ยไม่ได้กดแท็บ แพ้ยับครับ ยอม ค่าห้าตายหนึ่ง จริงๆไม่ประสบผลสำเร็จเลยไททัน โอ้ได้ อี พี น้อยมากเลยอ่ะ เพราะผมเล่นไม่ดีเองแหละ เนาะ โอเคหมดไททัน Last Titan Standing เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ แล้วค่อยมาเล่นมาเจอกันใหม่โหมดหน้านะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ Yeah bye bye.